ศัตรูมีช้างตัวหนึ่งอะหลวงพ่อ เป็นช้างที่แบบดุร้ายมากครับ เป็นช้างที่แบบสามารถฆ่าคนได้เลย ช้างตัวนี้ชื่อว่านาฬาคิรีครับ พอ พระเทวทัตเพิ่นก็เลยไปคุยกับอาชาติศัตรูว่า เจ้าชายนะ เราต้องการที่จะ ใช้งานช้างนาฬาคิรี เพื่อปลงพระชนชีพพระพุทธเจ้าขอยืมช้างหน่อยได้ไหมเพิ่นว่า พระเจ้าอาชาติศัตรูก็เลยไปบอก ไป คนที่ดูแลช้างหลวงพ่อ ก็เลยเรียกมาคุย ก็คนเลี้ยงช้างก็รับปากหลวงพ่อว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะจัดการจะเอานำช้างไปให้หลวงพ่อ เพื่อนก็เลยวางแผนกันทีนี้ ตอนนั้นพระพุทธเจ้าจะเข้าไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ครับ ไอ้ พระเทวทัตเพื่อนก็เลย ถ้างั้นเดี๋ยวจะเอาช้างนาฬาคิรีนี่ ไปตรงทางเดินที่พระพุทธเจ้าเดินผ่านนะครับ พอตกตอนเย็นนะครับ พระเจ้าชาติศัตรูก็เลยไปป่าวประกาศให้ชาวเมืองรู้ครับว่า พรุ่งนี้จะ ให้ช้างนาฬาคิรีเนี่ยไปทำร้ายพระพุทธเจ้าครับ เพื่อให้ชาวเมืองไปดูหลวงพ่อ ไปดูการ สิ้นพระชนม์ของพระพุทธเจ้า พอชาวเมืองเขารู้เขาก็ไปฟ้องพระพุทธเจ้าหลวงพ่อ ไปฟ้องบอกว่าพระเจ้าอย่าไปเดินบิณฑบาตนะพรุ่งนี้ เจ้าชายอาชาติศัตรูกับพระเทวทัตเตรียมช้างนาฬาคิรีไว้ทำร้ายท่านแล้วนะ ท่านอย่าไปเลยท่านอยู่นี่แหละเดี๋ยว จะเอาอาหารมาถวายที่เวฬุวันนี่ แต่พระพุทธเจ้าก็ไม่รับปากหลวงพ่อ พอหลังจากนั้นก็ พอ พระพุทธเจ้าเพื่อนก็ เหมือนก่อนแต่เช้าหลวงพ่อเพื่อนก็แผ่ขายพยานหลวงพ่อ เพื่อนก็ดูว่า ด้วย การสยบไอ้ช้างนาฬาคิรีเนี่ยจะมีคนบรรลุธรรมไหมนะหลวงพ่อ เพื่อนก็เลยว่าโอ้จะมีจากเหตุการณ์นี้จะมีคนบรรลุธรรม 84,000 คนหลวงพ่อ ก็เลย โอเคก็เลยตอนเช้ามาก็เลยบอกพระอานนท์ ไปบอกพระสงฆ์เราเนี่ยไปพรุ่งนี้เช้าเข้าไปบิณฑบาตด้วยกัน พอตอนเช้าปุ๊บพระเจ้าเพิ่นก็เดินไปบิณฑบาตหลวงพ่อ เดินเข้าไปในกรุงราชคฤห์ ไอ้ ฝ่ายพระเทวทัตก็ ให้คน ที่เลี้ยงช้างนะครับนำช้างมา เทวทัตก็ถาม ปกติช้างเนี่ยกินเหล้ากี่กระอ้อมเป็นละ นายช้างก็บอกว่า แค่7กระอ้อมหลวงพ่อ ก็เลยพระเทวทัตก็เลยว่าวันนี้ให้ไปเลย16หรือ17หลวงพ่อ
16กระออม
16กระออมหรอ
16กระออม
ให้ไป16กระออม คนเลี้ยงช้างเพื่อนก็ เอาไอ้เหล้าให้กินนะหลวงพ่อ พอช้างได้กินเหล้าปุ๊บ ทีนี้ เพื่อนก็เอาไปทางที่พระพุทธเจ้าอยู่หลวงพ่อระหว่างทางนะครับ พอไปถึงปุ๊บ ไอ้คนเลี้ยงช้างมันก็ทำให้ช้างดุร้ายหลวงพ่อ ตีบ้างเสียบบ้างครับ พอช้างมันเริ่มดุร้ายมันก็เหมือนไปทำร้ายบ้านเรือนนะหลวงพ่อ แล้วมันก็ชูงวงชูหางมันอ่ะ คนก็กลัวกันหมดนะหลวงพ่อมันเหยียบพังบ้านเขาไปทั่วหลวงพ่อ แล้วทีนี้มันก็เลยเดินหน้าไปทางพระพุทธเจ้าทีนี้ คนก็กลัวแล้วหลวงพ่อ ใครเห็นใครก็กลัวกลัวช้างนาฬาคิรี พอมันเดินมา พระสารีบุตรก็ว่า เดี๋ยวเป็นหน้าที่ของฉันเลยนะ ไม่ต้องถึงขั้นถึงพระองค์หรอกนะ พระเจ้าก็ว่าไม่ได้ พระเจ้าก็ห้ามไว้หลวงพ่อห้ามพระสารีบุตรไว้ พระอานนท์ก็เดิน มาอยู่หน้าหลวงพ่อมาป้องกันพระพุทธเจ้า แต่ว่าพอพระอานนท์พระพุทธเจ้าก็บอกออกไปออกไปอานนท์นะ บอก3 ครั้งเลยนะหลวงพ่อพระอานนท์ก็ไม่ไป พระเจ้าก็เลยใช้ฤทธิ์เลยทีเนี้ย ดึงพระอานนท์ออกไปเลย ด้วยฤทธิ์นะครับ พอช้างนาฬาคิรีมันวิ่งมาจะมาถึงพระพุทธเจ้าหลวงพ่อ มันมีหญิงคนหนึ่งครับเขาตกใจ ก็เลย เอา วิ่งอย่างนี้หญิงคนนั้นก็วิ่งแล้วทำลูกหล่นหลวงพ่อ พอช้างมันรู้ว่า มันเห็นมันก็จะวิ่งไปใส่แม่ก่อนนะ แต่แม่วิ่งหนีแล้วทีนี้มาเห็นลูกทีนี้ ช้างนาฬาคิรีก็เลยจะมาเหยียบลูกหญิงคนนั้นน่ะ พระพุทธเจ้าเปิ้นเห็นทีนี้เปิ้นก็เลย เหมือนพูดไป ช้างนาฬาคิรีนะ แต่เสียง พระองค์แผ่เมตตาไปด้วยนะ แต่เสียงพระองค์อ่ะไพเราะมากหลวงพ่อ ไพเราะเหมือนเสียงพรหม เหมือนเสียงพรหมเลย ก็เลยพอพระพุทธเจ้าส่งเสียงไปงั้น พระพุทธเจ้าก็เลยพูดต่อหลวงพ่อว่า เจ้าช้างนาฬาคิรี เจ้าตั้งใจมาฆ่าเราไม่ใช่หรือ ไม่ได้ตั้งใจมาฆ่าเด็กคนนั้นเจ้าจงมาทางนี้เถิดนะพระพุทธเจ้าว่านะ ช้างนาฬาคิรีก็แบบโอ้เออเออใช่ใช่ใช่ เราไม่ได้ตั้งใจจะมาฆ่าเด็กคนนี้เราตั้งใจจะมาฆ่าพระพุทธเจ้านะ พองวกหน้ามาเท่านั้นแหละหลวงพ่อ เห็น พระ ร่างกายพระพุทธเจ้าครับงดงามมาก เหล้าที่กินเข้าไปครับก็ส่างเมาทีนี้ กลายจากช้างดุร้ายหลวงพ่อ
อืม
เดินไปแล้วก็หมอบต่อหน้าพระพุทธเจ้าเลยทีนี้
อืม
พอหมอบแล้วพระพุทธเจ้าก็เลยสอนนะครับหลวงพ่อ จากตอนแรกชื่อว่านาฬาคิรีนะหลวงพ่อ
อืม
พระเจ้าก็เลยพูดว่า เจ้าเป็นช้าง ไอ้ช้างของเรานะ มันก็เลยตั้งชื่อให้เป็นช้างชื่อว่าธนบาล หลังจากนั้นก็เลยบอกห้ามช้างนาฬาคิรีเป็นสัตว์ดุร้ายครับ ช้างนาฬาคิรีก็เลยหลังจากนั้นก็เลยถือศีลห้า แล้วก็ พอ พระพุทธเจ้าทำอย่างนั้นเสร็จคนหรือว่า พระสงฆ์เพื่อนเห็นนะหลวงพ่อ เขาก็ยกย่องพระพุทธเจ้า
อืม
ก็ เรื่องราวก็ประมาณ
อืม
นั้น